สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าเจาะเลขดับล่างว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนี่ยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาจ้าล่างว่าซั่น งวดที่แล้วเจาะดับล่าง 8 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าดับล่าง 4 ว่าซั่น เพิ่นว่าดับล่างเนาะจ้ะพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ เพิ่นบอกล่างมี 62 00 49 ว่าซั่น จากแนวทางของหนุ่มเชียงใหม่เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทาง 3 ตัวและ 2 ตัวล่างพี่น้องจ้า เอาไปจับลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 618 เลยเนาะจ้ะ มาเบิ่งหลักร้อยเพิ่นจ้า หลักร้อยงวดนี้มี 2 กับ 6 หลัก 10 มี 1 กับ 2 หลักหน่วยมี 8 กับ 9 ลองไปจับเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างจ้า ข้างล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้มา หลัก 10 มี 1 กับ 2 หลักหน่วยมี 0 กับ 5 งวดนี้หลัก 10 มี 3 กับ 4 หลักหน่วยมี 2 กับ 7 ลองจับเบิ่งจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอลองเอาไปจับเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เพิ่นแบ่งเป็นหลัก 10 และหลักหน่วยมาให้แล้วเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของเสือคิมชากลางลาวชุด 3 โตเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นบอกว่า 952 052 152 962 062 และ 162 จากแนวทางเสือคิมชากลางลาวว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดเคอี 110 หน่วยว่าซั่น หลักร้อยเพิ่นมี 2 8 9 6 หลัก 10 เพิ่นมี 8 7 6 2 หลักหน่วยเพิ่นมี 5 8 6 1 ว่าซั่น จากแนวทางของแอดเคอีเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของแอดเคอีอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างของแอดวูดและ 2 ตัวล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แอดวูดเพิ่นให้มาเด่นล่างงวดนี้ให้ 2 งวดที่แล้วให้ 0 กับ 1 ว่าซั่นจ้า งวดนี้ให้ 2 ตัวเดียวข้างล่างเนาะจ้าพี่น้อง กะ 2 ตัวเดียวล่าง แล้วเพิ่นมาจับคู่เด่นล่าง 2 ว่าซั่นเนาะจ้า 72 82 และ 92 กัน 52 เด่นที่สุดก็คือ 72 ว่าซั่น จากแนวทางของแอดวูดล่างเนาะจ้าพี่น้อง กะผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของว่านนเรศวรว่าซั่น 10 บนและ 10 ล่าง 10 ล่างก่อนนะจ้า 10 ล่างเพิ่นให้มามี 3 7 8 9 10 บนมี 3 5 9 จากแนวทางว่านนเรศวรเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางของว่านนเรศวรอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ตัดแล้วเด้อว่าซั่นจากแนวทางของเด่นล่างตู่นักคำนวณว่าซั่นเพิ่นจับมาให้2ตัวเนาะจ้ามี 71 75 79 96 98 และ 99 จากแนวทางตู่นักคำนวณเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเหนือเมฆนีออนว่าซั่น2ตัวเทิงตรงๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามี 74 76 75 04 06 05 07 41 และ 61 เพิ่นจะเฮ็ดสีเหลืองๆจุกจิตสีเขียวๆเข้มๆไว้เนาะจ้าถ้าเป็นสีเขียวๆอ่อนๆเนาะจ้ากะถ้าเป็นตัวเด่นของเพิ่นจากแนวทางเหนือเมฆนีออน2ตัวบนเหลือ2ตัวล่างแยกไปสีเดียวมาเบิ่งให้ที่หลังเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าติดดับว่าซั่นเลขล่าง3หาง16เมษาว่าซั่น85 89 83แบบ3เบาๆเด้อว่าซั่น83เบาๆเด้อติดลับก็เหลืออยู่85กับ89ว่าซั่นจ้าจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็บ่มีชื่อมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของดาวบนฟ้าว่าซั่นล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเลขล่างว่าซั่นจ้าดับ 897654ว่าซั่นเหลือ0123ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าล่างดับ5 7 9 4 1เพิ่นบอกว่าเหลือเด็กดับ0 3 6 8พี่น้องพิจารณาเก็บไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าจากแนวทางของดาวบนฟ้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องสูตรดับล่างและเด่นล่างของเพิ่นผู้ใดรอแนวทางสูตรนี้อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าดับแต้มล่าง16เมษาดับ1ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านาคิโนนาคิโนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องแล้วเพิ่นก็ให้มาจ้าพี่น้องจ้ามีเลขดับเพิ่นคือ01 29 38 47 56 10 92 83 74 65ว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางเลขดับของเพิ่นเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขลับเฉพาะวงในของแท้แน่นอนว่าซั่นจ้า16เมษาบนล่างว่าซั่น82 83 92และ93ผู้ใดเนี่ยติดตามแนวทางเลขลับเฉพาะวงในแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอด8899เพิ่นหายไปโดนจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นกลับมาแล้วผู้ใดรอแนวทางของเพิ่นอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเพิ่นบอกว่า2ตัวล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้เขา10 6คู่นะจ้าแนวทางยายไพศรีจะเอิ้นเพิ่นแอด8899เนาะจ้าเพิ่นก็บ่มีชื่อแต่ว่าแนวทางของเพิ่นเพิ่นก็เขียนไว้ว่า8899เนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า82 87 02 07 22และ27 6คู่แนวทางบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าหนุ่มโคราชว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัว3ตัวเพิ่น285กับ38ข้างล่างว่าซั่นเนาะจ้าจากแนวทางหนุ่มโคราชว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงเสริม2ตัวมา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้ว8กับ5มาตัวมา8ว่าซั่นพี่น้องจ้าอันนี้ขอโทษหลายๆอันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะจ้าถ้ารอเบิ่งงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องขอโทษหลายๆจ้าเพิ่นว่า1 เมษายนเนาะจ้าเอามามือผิดถ้าลองเบิ่งงวดที่งวดนึงหันกับเข้าเนาะจ้าตามต่องวดนี้16 เมษายนคันเพิ่นลงมายายไพศรีก็จะเอามาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สูตร10หน่วยบนของแอดแพนแพนผ้ารวยว่าสันจ้าพี่น้องสูตร10หน่วยบนเพิ่นให้7กับ8ว่าสันจ้าเพิ่นว่าเด่นที่สุดก็คือ7กับ6เนาะจ้าพี่น้องเด่นที่สุดก็คือ76และ79ว่าสัน2ตัวข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง76กับ79ว่าสันจากแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของยายแล่3ตัวเทิงว่าสันยายแล่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มา831 159และ539แนวทางของยายแล่ก็ขอขอบคุณแนวทางของยายแล่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพชรน้ำงามมาสั่นจากแนวทางของอาจารย์กฤษดาเนาะจ้า3ตัวเทิง4 5 8 6 5 8 7 5 8 2ตัวเน้นๆ2ตัวเน้นๆชุดเดียวก็คือ58ว่าสั่นจากแนวทางของเพชรน้ำงามว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องอาจารย์กฤษดาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของ นักท่องเว็บคนบางละจันว่าสั่นจากคู่โตดข้างบนเนาะจ้าเพิ่นให้มามี526 527 536 537 826 827 836และ837กัน937และ936คู่โตดบน2ตัวเพิ่นกะ62 63 72 73และ83จากแนวทางคนบางละจันว่าสันจ้าพี่น้องก็ผู้ใดติดตามแนวทางผลงานของคนบางละจันอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นเพิ่นบอกว่าแนวทาง10บนว่าสันงวดที่แล้วให้6ว่าสันจ้าเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นให้ 10 บนคือเก่าว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ก็ผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลือลั่นสนั่นเมืองว่าซั่น หน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้า 16 เมษา ลือลั่นสนั่นเมือง เพิ่นบอกว่า 129 นี่คือแนวทาง 10 ล่างว่าซั่นเนาะจ้า ขอโทษขออภัยพี่น้อง หลักหน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ บ่แม่นหลัก 10 หลักหน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าดิดคิดเองว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเขาให้ 81 ออก 18 เนาะจ้า งวดนี้มาตามต่อจ้า บนล่างว่าซั่น 28 29 37 39 97 และ 71 พี่น้องจ้า ดิดคิดเองว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจำชื่อซอยกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นมีชื่อมา ยายไพศรีก็อยากให้เพิ่นมีชื่อมาแบบนี้แหละเนาะจ้าพี่น้อง ยามเฮานำหาก็สิได้นำว่าอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นจับมาให้เนาะจ้า งวดที่แล้วเข้า 01 เนาะจ้า แอดละเด่นและแอดสตางค์จับคู่กันมาว่าซั่น นิติจำเขามาว่าซั่น มีรวยทันใจ งวดนี้เพิ่นจับมาให้บ่หลายคู่เนาะจ้า 37 38 55 และ 70 สี่คู่เท่านั้นเด้อว่าซั่นจ้า ก็ขอขอบคุณแนวทางที่เพิ่นจับแอดละเด่นกับแอดสตางค์มาให้เฮาเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าภาพปริศนา 16 เมษาเนาะจ้า 1 เมษางวดที่แล้วเข้า 1 เขาเพิ่นให้เด่น 8 เนาะจ้า ปูกับปลากับ 8 ว่าซั่น งวดนี้เพิ่นจับมาให้เนาะจ้า มี 810 ว่าซั่น 81 80 และ 10 จากแนวทางของอาจารย์กล่องว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยคนคอหวยว่าซั่นจ้า คนคอหวย 3 ตัวบน 526 426 826 485 285 685 436 236 536 และ 236 เพิ่นคือย้ำสองเทื่อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นโตสี่เหลี่ยมไว้ กล่องช่องสี่เหลี่ยมไว้เนาะจ้า ตัวใดเป็นตัวเด่นของเพิ่นเนาะจ้า จากแนวทางของคนคอหวยว่าซั่น ค่ะ ผู้ใดติดตามแนวทางคนคอหวยอยู่ก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสองตัวเพิ่นกะ 26 25 28 35 36 38 85 87 86 และ 88 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางลงวันที่ 5 ว่าซั่น จากแนวทางของคนคอหวยเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของคนคอหวยอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิด ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่เพิ่นได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า